โอเคครับผมก็พบกับผมพี่ฟายมาแล้วนะครับผมมาวันนี้ผมเนี่ย เดี๋ยวนั่งดีๆก่อนนะเดี๋ยว โอ้ ฮ้อนแดดครับพี่น้อง วานนี่ฝนตก ก็เมื่อคืนวานนี่ละฝนตกเลยบ่ได้ถ่ายคลิปมื้อนี้ก็เลยมาถ่าย แต่เช้าเช้าไปเช้ามาก็เลยสวย <laughs> จนสวยฮ้อนแดด โอ้ แล้วกินแล้วก็แดดออกพอดี ก็เลยต้องมาถ่ายอุ้ยแดด
มันบ่ได้มันฝนตก
แมนต้มอึ่งปิ้งอึ่งใหม่ๆพี่น้องนี่ เพิ่งแล้วเมื่อกี้นี่แล้วมากกันนี่เท่าไหร่แล้วนี่แม่เก้าโมงแล้วบ่ ประมาณเก้าโมงแล้วโอ้ฮ้อนแดดคักมัน กินพาแดดเลยโชว์พี่น้องเบิ่งเวียโอ้อันนี้ อึ่ง โชว์พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับเนี่ย โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี่นี่นี่ ไต่มา แล้วก็เนี่ย
เด็กหลายมันมันได้หลายไปไผแล้วโลละสามร้อยสนใจทักมา
นี่ครับอันนี้ก็ต้มเอื้อง มีต้มมีเปี้ยงมีตำมาเนี่ยนี่ โอ้บักพริกคือหลายคักแท้ นี่พี่น้องเบิ่งโอ้ เมื่อคืนนี่ครับเนี่ยไต่เมื่อคืนต้มมื้อเช้า เลยได้เฮ็ดคลิปนี่แหละมะพี่น้อง
ตำมือแม่แล้วล่ะ
โอ้ ทรมานเห็นน้องหมดนี่ กินตากฝนเฮ้ยกินตากแดดเออ อืมขาตกกับบ่ทำกัน พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ตัวสีความแล้ว ใคร
โยกหรอวะเศร้าหรอวะ
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว อุ้ยฮอนฮอนฮอน พี่น้องพี่น้องใคร อ่าฮอนฮอนเลยใครใคร อ่าผุนควันออกอ๋อ ต้องฮอนแดดต้องฮอนมือใครใครบางนี่แหละผุนเออ ใครในท้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเย็นก่อนนะ โอ้ ทั้งฮอนนี่ทั้งฮอนนั่นนั่น ฮอนคักฮอนเนี่ย
ทั้งฮ้อนแดดทั้งฮ้อนอึ่ง
ใครใคร ทั้งอึงทั้งโอ้ยฮอนคักนักสีออนได้ก่อน ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ปาดพุ่น อืม อืม โอ้ ปิ้งอึ่งพี่น้องตำบักหุ่ง ฮ้อนเลย ฮ้อนแดด ต้นน้ำต้มอึ่งน้ำต้นน้ำต้มอึ่งน้ำ อืม ตกปุ๊บจับปั๊บเลยฝน โอ้หอมแบบครับคุณน้องเลย หาเอื้อง อืมไข่มันพี่น้องเบิ่งเยอะพุ่นโอ้เบิ่งเบิ่งไข่มันคือ แล้วแซ่บครับ โอ้ฮวนฮวน
หนาวบ่ลูก
ฮวนฮวน
เข้ากลางแดด
ฮวน
อ่อนเดี๋ยวนั่งกลางแดด
ขาขาขา
ไม่ก็ไม่
อืม กรอบกรอบกรอบได้กระดูกไง ว่าฟังเสียงเอาเลย อืม อืม กรอบเลย
กินน้ำเนื้ออึ่งไข่
นี่นี่เอื้องไข่เนาะ
อึ่งไข่อึ่งไข่
อืม ไข่มัน
พอดีเลยเทวดามีแนวกิน
ไข่มัน โอ้หอม
คู่บ่อยากจ้ะ
อืม
ปวดคักเนาะกินข้าวกลางแดด
อืม ธรรมดาเลยเฮ็ดแล้วนำเลยพี่น้องกลางแดดมันห้อง โอ้ ห้องครับ ว้า ไข่พี่น้องเอ้ยไข่ อ้ายฮ้อนแดด โอ้ อืมไข่แตก ไข่แตก อืม โอ้ฮ้อนแดดพี่น้อง อัตตาบ่มีหยังในฮ้อนแดดแต่มันยังตา เออ พอน้ำพอน้ำ เบิ่งไข่มันที่ละผลกวาน โอ้ผลเหี้ยเบิดล่ะ เหี้ยหลายก็ได้กินไว้ อืม โอ้ขมโอ้สงสัยตึกบีมัน ขม ตัวไม้เฮาพี่น้องเฮาตัวไม้เบิ้งเบิ้งเบิ้งโว้ แหกอกมันออกเออ แหกอกมันออก ปวน ไข่ทั้งนั้นเลยเด้อเนี่ยเพื่อนๆเบิ้ง เห็นบ่แล้วไข่ได้เนี่ยผุนอู้ ไข่ เป่ากันห้วน มึงอยากไข่มันทะลักออกมาเว้ย สิโม่มึงไหนสิเบิดคำเดียว ห้วน อืม โอ้ไปหลายครับ อืม โอ้ย ห้อนแล้ว ไข่เต็มท้องเลย อืม อืม บางทีเราผมว่า เนี่ยเพื่อนหลายก็ได้กินได้เลยเนี่ยมันแตกว่ะเพื่อน เบิ่ง โอ้ฮ้อนบ่ไหวแล้ว
โอ้ละซ้ำนี่เขาไม่กินในห้องได้แล้ว
ฮ้อนแดดฮ้อนแดด
อันอิ่มแล้วครับพอแล้ว
บ่ไหวแล้วพี่น้อง
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
โอ้ยฮ้อนฮ้อน มันแดดมันแห้งเพื่อนมันสิบโมงอ่ะ
ออกมาได้แล้ว
เด็กก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมคลิปต่อไปคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้บ่ไหวแล้วฮ้อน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  ไปก่อนไปก่อน